เพราะมินรู้สึกว่ามันสบายๆ แล้วก็ใส่ได้แบบ everyday look แล้วก็จะเดินไปไหนหรือว่าเดินเหินทำอะไรมันก็แบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าใส่ยีนตอนแรกๆเพราะรู้สึกว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับความร็อกหรือความดุดันบางอย่าง แล้วก็ไม่ค่อยจะอินฝั่งนั้นเท่าไหร่ ตอนแรกแต่หลังๆมาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่น แล้วเราก็เหมือนโทนยีนมันก็เป็นได้ทั้งสีน้ำเงินสีเทาสีดำก็ลองมาเล่นกับเฉดพวกนี้ดู ก็เลยรู้สึกว่ามาเริ่มสนใจกับพวก material ยีนนะครับ
จริงๆยีนอะมัน styling ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ใช่อย่างวันนี้คือแบบ all jeans ก็เป็นไปได้
ก็ฝากด้วยนะครับผม Digital Cover นะครับของ
เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ครับจากเจ้านายกับมินนี่ครับผม เปล่า